เฮ็ดอีหยังก็ต้อง สมมุตินะอาตมาสมมุติให้ฟังว่า มื้อนี้เป็นมื้อจมเฮ็ดอีหยังนี่เขาไปหาหมอดูเขาว่ามื้อนี้มื้อจมเฮ็ดอีหยังห้ามเฮ็ดเฮ็ดแล้วบ่ขึ้นบ่เป็นนั่น คันมีคนเอาเงินมาให้เด้เงินเป็นล้านเด้จังซี่เด้มื้อนี้เฮาก็สิบ่เอาติแน่คันเอาแน่มื้อจมเด้มื้อบ่ดีเด้แน่ก็สิบ่ชิบหายติแน่ นี่ความเป็นจริงมันเป็นจังซี่กันคือ การทำบุญนี่ทำได้ตลอดบุญบ่แม่นแต่ว่าต้องมีการให้ทาน บ่มีแต่ว่าได้นำแต่ว่าวัตถุมาวัตถุทานเท่านั้น บุญก็ได้ตั้งแต่รักษาศีลตั้งแต่ภาวนาไปเนี่ยมันฮอดเป็นขั้นๆของมันไปเป็นตามขั้นของมันไปคือเฮาเฮ็ดนามันก็เริ่มตั้งแต่หาพันธุ์ข้าวปลูกเริ่มตั้งแต่ล้อฟ้าฝนมาแล้วก็ต้องมาไถมาคาดมานั่นมาดูแลซั่วสิได้ข้าวเด้ซั่วสิได้เมล็ดข้าวซั่วสิได้เอามาหุงมาต้มซั่วสิได้มากินยากพอสมควรเป็นขั้นเป็นตอนเฮาก็คือกันสิเดินทางไปนิพพานนี่มันก็ต้องมีขั้นมีตอน เริ่มตั้งแต่ญาติโยมนี่ล่ะเริ่ม ตั้งแต่ทานให้ทานไปรักษาศีลภาวนาไปมันจังสิฮอดเด้ นั่นอันนี้ก็ปรารภว่าคนตายอันนี้ก็คือพ่อคือแม่เฮาตายเฮาก็มีโอกาสได้จากคนตายเด้นี่คือได้จากเพิ่นได้จากหยังได้สนองคุณได้บุญได้คุณมาจากเพิ่นได้รูปร่างกายมาจากเพิ่นแล้วเฮาเฮ็ดอีหยังเป็นวาระสุดท้ายหรือว่าในโอกาสต่างๆที่เฮาสิสนองบุญคุณเพิ่นได้อันนี้คือเฮาได้จากคนตาย แต่คนตายได้หยังจากเฮาบัดนี้เฮาบ่แม่นแต่ว่าได้แต่ส่ำนี้เด้พ่อแม่นี่ตอนนี้เนี่ยคือยังโยมพ่อจังซี่เพิ่นสละเด้ สละกายให้เฮาเห็นนี่คือธรรมะอันยิ่งใหญ่นี่คือของจริง คือความตายเป็นของจริงเฮาไปงานคนตายบางเทื่อเฮาก็บ่ฮู้ดอกไปแต่แค่สักแต่ว่าไปเขาเชิญก็ไปหรือว่าเป็นคนบ่ไปบ่ได้ย้านเฮาตายเขาสิบ่มานั่น บางเทื่อก็คิดจังซี่ไปแต่ว่า เป็นหยังเฮาไปนี่เป็นหยังจังเขาจุดธูปอันเดียวเคยสังเกตบ่เป็นหยังเขาต้องไต้เทียนอยู่ตลอดเวลานั่นเคยสังเกตบ่นั่นเป็นเรื่องจังซี่ไปบางทีเฮาไปนี่คันเฮาเห็นจังซี่มันเป็นได้ปัญญาเด้ นั่นคือธรรมะของจริงเพิ่นบอกว่าคนตายนอนในโลงนั่นนั่นล่ะคือธรรมะของจริงคนที่ตายแล้วบ่สามารถลุกขึ้นมาได้เฮ็ดอีหยังก็บ่ได้เอาข้าวไปให้กินก็บ่ได้ เอาน้ำไปให้กินก็บ่ได้มักเหล้าเอาเหล้าไปให้กินก็ตั้งถิ่มซื่อๆเสียดายของไปพุ่น นั่นเอาข้าวแนวแซ่บๆเคยกินอีหยังล่ะหูฉลามน้ำแดงได้เอาไปตั้งไว้ได้ก็กินบ่ได้นั่นเพราะว่าตายแล้วบ่มีประโยชน์คันเฮาเห็นจังซี่เฮาโอ้ย้อนกลับมาเด้โอปนยิโกย้อนกลับมาเบิ่งโตเจ้าของ ตอนนี้เฮาจังไดคันเฮาเป็นเฮาไปนอนตายนั่นล่ะนั่น เฮาเป็นผู้โชคดีแล้วยังบ่ทันตายควรที่สิเร่งรีบเอาอยากทำบุญก็เร่งรีบเอาทำตอนนี้คันบ่ทำตอนนี้ตอนที่ยังอยู่อยู่นี่ ตายแล้วบ่สามารถทำได้นั่นแต่เฮาไปนี่เฮาสิเห็นเห็นจังซี่การจุดธูปจุดเทียนก็ดีเพิ่นจุดเพื่ออีหยังนั่น บางเที่ยมันก็มีเขาเอิ้นว่าปริศนาธรรมอยู่ในหันผู้เฒ่าผู้เก่าคนโบราณเพิ่นเป็นคนฉลาดเด้ ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ก่อนเพิ่นฉลาดเพิ่นสิเอามาแทรกเอิ้นว่าแทรกปริศนาธรรมให้เห็นอยู่ตลอด คือจุดธูปก็คือเบิ่งรูปร่างกายนั่นล่ะนอนตายอยู่นี่จักหน่อยก็เน่าก็เปื่อยก็ผุก็พังไปบ่ต่างกับธูปเลยก็นั่นเทียนก็คือกันมันก็มอดไป นั่นวันเดือนปีมันค่อยมันค่ำไปแล้วหลวงปู่เหลืองบอกว่าเดือนปีไม่ได้บอกว่าดีชั่วแต่ดีชั่วอยู่ที่ตัวการกระทำนะเป็นจังซั่นคือกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮานี่มีโอกาสเอิ้นว่า ไปทำบุญคนตายก็ดีหรือว่าเมสนองบุญคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นเรื่องที่ว่าเฮาได้จากคนตายเด้พ่อสละแล้วว่าการตายลูกเอ้ยพ่อตายไปแล้วก็ บ่สามารถที่สิขึ้นมาสั่งมาสอนอิหยังลูกได้อีกเนี่ย มีแต่นี่ธรรมะที่พ่อให้ก็คือรูปร่างกายของพ่อของแม่นี่เห็นบ่มันแห้งมันเหี่ยวมามันเฒ่ามันแก่ชรามาเต้นบ่ได้คือกันเด้เต้นออกสีว่าสามศอกคือเก่าก็บ่ได้นั่นสิไปทำบุญไกลๆพุ่นก็บ่ได้อยากไปกันหาบางเที่ยลูกก็ผู้นั้นก็อยู่กรุงเทพผู้นี้ก็อยู่พุ่นอยู่ไกลอยู่ไกลก็มีบางเที่ยอยู่ใกล้ๆแต่ก็บ่เคยพาพ่อพาแม่ไปทำบุญเด้นั่นเป็นจังซั่นบ่เคยไปพาไปเที่ยวแน่หยังแน่จังซี่ บางเดี๋ยวอันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นสัจธรรมเพราะฉะนั้นแล้วให้เร่งรีบ การผู้ใดมีพ่อมีแม่ที่ยังอยู่ก็ให้เร่งรีบที่จะสนองบุญสนองคุณยามเพิ่นบ่ทันตายเพิ่นจังเห็น คันเพิ่นตายแล้วจังซี่เฮาก็มาทำบุญจังซี่ล่ะเป็นเรื่องถูกต้องตามประเพณีโดยการนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นมา พระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีซุมื้อนี้ก็โอ้ การสิเว้าไปก็เป็นการนั่นเจ้าของ บวชมาแล้ว ซุมื้อนี้บ่แม่นบวชมา หลายๆรูปหลายๆสำนักแต่ว่าก็มีอยู่บางสำนักที่เพิ่น บวชมาเพื่อ นิพพานสมบัตินะเพื่อที่จะบ่อยากกลับมาเกิดอีก ก็มีแต่ส่วนมากแล้วซุมื้อนี้บวชมาแล้วครูบาอาจารย์สอนจังได เอาทองเอาทองกุศลาทองเอาทองปริต ทองเอาหยังทองเอาวีซ่าเด้วีซ่าวีซ่าหยังวีซ่าป่นโยมเด้ นั่นเอาแล้วป่นโยมแล้วเด้อันนี้ก็มาป่นคือกันเด้มื้อนี้ก็ได้ <laughs> นี่ก็มาปล้นคือกันนี่ปล้นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
เพิ่นว่ามื้อนี้นำมาเอาตัวมื้อนี้นะจังซั่นนี่เรียนวิชาจังซั่นแต่ว่าบางเที่ยก็เพิ่นว่าวันเดือนปีสวยงัวควายหายากเพิ่นว่า
อืม
อัศจรรย์ใจโอข้าวสารอยู่ในโอสิย่อข้อตอดไก่เพิ่นว่า แล้วแดงเลี้ยงไก่น้อย แล้วแดงเลี้ยงลูกไก่ไม้ไผ่เป็นขุยเพิ่นว่าวันดินวันเดือนปีสวยงัวควายหายากเพิ่นว่าซุมื้อเป็นจังซี่บ่ อัศจรรย์บ่พวกเจ้าแต่ก่อนมีแต่ไก่ไปหาตอดข้าวสารแม่นบ่อยู่ในโอซุมื้อนี้ ข้าวสารเด้มันออกมาตอดไก่ ลูกหลานพวกเจ้าซุมื้อนี้เป็นจังได หน้าหนาวจังไดก็ใส่กางเกงขาสั้นผู้ใดผู้หญิงผู้ยาก็ได้บางเที่ยนี่บ่แม่นผู้ชายไปหาผู้หญิงเด้ซุมื้อผู้หญิงไปหาผู้ชาย นั่นมันเป็นจังซั่นเด้ มันเป็นว่าข้าวสารมันไป บ่แม่นแมวกินปลาย่างเด้ปลาย่างสวบแมวเด้ซุมื้อนี้ปลาย่างสวบแมว ข้าวสารมันตอดไก่บ่แม่นไก่ตอดข้าวสาร ผู้หญิงเห็นเป็นจังซี่ซุมื้อนี้ มันเกิดเหตุการณ์จังซี่ขึ้นมามันก็ถือคำโบราณเด้ที่เว้านี่บ่แม่นนั่นเด้เป็นคำโบราณเพิ่นเว้าไว้ หลายๆรุ่นหลายๆนั่นต่อมามันก็เห็นมาเรื่อยๆแล้วแดงเลี้ยงลูกไก่นั่นเห็นบ่ผ่านไปบางหันนี่ นี่แล้วแดงนักการเมืองนั่นละมาเลี้ยงลูกไก่เอามาให้แน่นิดๆหน่อยๆเขาเลี้ยงไว้เพื่อเขาสิกินเจ้าหลายกว่านั้นอีกเด้แล้วแดงแม่นบ่
อืม
นั่นเป็นจังซั่น
อืม
อันนี้ไม้ไผ่เป็นขุยเพิ่นว่านี่ล่ะศาสนาเฮามันเสื่อมเพราะอีหยังก็คือไม้ไผ่คันไม้ไผ่มันออกดอกแล้วกอมันตายเด้ อันนี้คือการขันพระเจ้าพระสงฆ์หรือว่าอุบาสกอุบาสิกาบ่เห็นศีลเห็นธรรมบ่ฮู้จักบาปจักบุญคุณโทษแล้วเปรียบเสมือนไม้ไผ่นั่นมันออกดอกเด้กอมันก็ตายไปเรื่อยอันนี้คือกัน พระกอกหลอกแกกแลกถือตาพอออกไม่ออกนะหนูซิ่งตาสวดสิเป็นแม่ออกคำได้ต่อไปแม่นว่า คันพระบอกหวยบอกเลขบอกเบอร์เฮ็ดกอกลอกแกกแลกเบิ่งหมอดูหมอตำราจังซั่นถือตาพ่อออกไม่ออกแท้ๆเด้
อืม
น้ำก้นกันบึ้มบึ้มอยู่นั่น มีแต่ซุ่มอันตาสวดทั้งหลายน่ะเขาเว้าอันจังซี่ล่ะนี่มื้อวานก็ลองเว้าเบิ่งซื่อๆดอกว่านี่อยู่ในขันนั่นตาสวดออกมาแล้วเด้นั่น แม่นบ่ ถือว่านั่นนั่นแต่เว้าซื่อๆดอกเว้าเบิ่งผู้ใดสิตาสวดผู้ใดสิเป็นหนูซิ่งซื่อๆดอก
ว่าบ่ทันได้ฉันอยู่ยังเบิ่งหมวยล่ะนางติ้วเด้
นะอันนี้เว้าแบบนั้นนะเป็นพระป้าก็เว้าแบบป้าเด้อเทศบ่เป็นคือเขาดอกมาขึ้นธรรมะเทศอีหยังคือเขาดอกเว้าแบบป้านี่ล่ะเว้าให้แนวเห็นนี่ล่ะเพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาบุญนำ ญาติพี่น้องของโยมพี่ตะวันก็ดีเป็นพี่ก็ดีเป็นน้องก็ดีเป็นลุงป้าน้าอาก็ดีที่ได้มีโอกาสมา นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มามื้อนี้ก็เนื่องด้วย เป็นการทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับแม่ต้องหวดแล้วก็
พ่อ
คุณพ่อ
วันนา
วันนาเนาะ
จ้ะคงสุข
วงสุขที่ได้
ค่ะ
พงสุข
คงคอควายงองู
คงสุขเนาะ
จ้า
คงสุข ผู้ที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายเป็นบิดามารดาก็ดีได้ล้มหายตายจาก ไปแล้วเฮาก็มีเจตนาอันดีที่คือน้อมระลึกนึกถึงบุญคุณของเพิ่นนั่นละ จึงได้นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์และก็ได้บอกข่าวญาติพี่น้องมารวมกันในวันนี้ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีก็ขอผลบุญที่พวกเฮาได้มารวมกันนี่ละให้มาเป็นพละเป็นปัจจัย ส่งบุญส่งกุศลนี่ให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองหากแม้นว่า คุณแม่ทั้งสองนั้นอยู่ในวิสัยที่สมควรที่จะรับหรือว่ารับรู้ได้ด้วย ญาณต่างๆก็ดีก็ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนี้หากแม้นว่า คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองนั้นบ่สามารถที่สิรับรู้ได้ก็ขอเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้หรือว่าอยู่ในสากลโลกแห่งนี้ จงนำข่าวบุญข่าวกุศลที่เราญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานทั้งหลายได้ทำบุญอุทิศบุญกุศลนี้ให้จงไปแจ้งข่าวให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองได้รับรู้และก็ขอให้อนุโมทนาบุญสุดท้ายนี้ขอผลบุญที่พวกเฮาได้ร่วมกันกระทำในครั้งนี้จงย้อนมากลับเป็นพละเป็นปัจจัยส่งให้เฮา จงเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีสติปัญญา มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเป็นที่ไปเป็นที่สุดกันทุกท่านทุกคนตั้งใจรับพรยะถาวาริวหา